เจริญพร ท่านผู้ฟังผู้เจริญในธรรม ผู้แสวงหาความจริงทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพขอเชิญชวนให้พวกเรามาร่วมกันใคร่ครวญถึงเรื่องราวที่ใกล้ตัวเราที่สุด เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกวัน แต่เป็นเรื่องที่เรามักจะมองข้ามความสำคัญไป นั่นคือเรื่องของการที่เราได้ลืมตาตื่นขึ้นมาในเช้าวันนี้ นั่นคือบุญของชีวิตอันยิ่งใหญ่ เราได้ใคร่ครวญกันมาอย่างต่อเนื่องถึงความจริงอันสูงสุดของชีวิต นั่นคือความไม่แน่นอนของชีวิต และความแน่นอนของความตาย การที่เรารู้ว่าความตายสามารถมาถึงเราได้ทุกเมื่ออย่างไม่มีการนัดหมายทำให้เรายิ่งต้องเห็นคุณค่าของทุกวินาทีที่เราได้รับเพิ่มมาในแต่ละวัน การที่เราได้หายใจเข้าและหายใจออกในเช้าวันนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเรื่องธรรมดา แต่เป็นผลของบุญเก่าที่เราได้สั่งสมมาอย่างดี เป็นผลกรรมดีที่มาอุปถัมภ์ให้เราได้พักโทษจากการแตกดับของขันธ์ไปได้อีกหนึ่งวัน และเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างบุญใหม่ให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นเสบียงในสัมปรายภพ พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงความยากลำบากในการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ว่า เป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่าการที่เต่าตาบอดตัวหนึ่งในมหาสมุทรจะโผล่หัวขึ้นมาตรงกับช่องบ่วงที่ลอยอยู่กลางน้ำเพียงช่องเดียว แม้แต่การที่เต่าตาบอดจะโผล่ขึ้นมานั้นก็ยังยากแล้ว แต่การโผล่มาตรงบ่วงนั้นยิ่งยากกว่าหลายเท่า การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้รับกายที่สมบูรณ์ ได้มีสติปัญญาคอที่จะเข้าใจธรรมะ และที่สำคัญที่สุดคือ การได้มาเกิดในยุคที่พระพุทธศาสนายังรุ่งเรืองอยู่ นี่คือ มนุสสัตธัมมปฏิลาภ การได้มาซึ่งความเป็นมนุษย์ที่ประกอบด้วยธรรม และสัทธัมมปฏิลาภ การได้พบพระสัทธรรมที่ประเสริฐสูงสุด ฉะนั้นเมื่อเราได้ลืมตาตื่นขึ้นมาในเช้าวันนี้ เราควรน้อมใจรำลึกถึงความจริงข้อนี้ทันที เราควรตั้งสติและพิจารณาว่า เมื่อคืนนี้มีผู้คนจำนวนมากที่เข้านอนแล้ว ไม่ได้ตื่นขึ้นมาเพื่อเห็นแสงตะวันในวันนี้ เพื่อนร่วมโลกของเรามากมายได้จากไปในระหว่างที่เราหลับ พวกเขาได้หมดโอกาสในการทำความดี หมดโอกาสในการกล่าวคำขอโทษ หมดโอกาสในการเจริญภาวนา แต่เราได้รับโอกาสพิเศษนั้นเพิ่มมาอีกหนึ่งวันเต็มๆ การได้ตื่นขึ้นมาจึงเป็นชัยชนะเหนือความตายชั่วคราว ที่ควรแก่การยินดีและใช้สอยอย่างมีปัญญา ผู้ที่ไม่ประมาทจะใช้เช้าวันใหม่นี้ด้วยการระลึกถึงความจริงอันเป็นอริยสัจ ตื่นด้วยสติ สิ่งแรกที่เราควรทำไม่ใช่การคว้าโทรศัพท์มือถือ แต่เป็นการตั้งสติ หายใจเข้าออกลึกๆ น้อมใจระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย และพิจารณาว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงแท้ รอวันแตกสลาย การเริ่มต้นวันด้วยสติทำให้จิตตั้งมั่นและพร้อมเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ต่างๆ ตลอดวัน ตื่นด้วยเมตตา การแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทันทีที่ตื่น เป็นการชำระจิตให้ผ่องใส เป็นการลดความโกรธ ความอาฆาต และความหงุดหงิดที่อาจเกิดขึ้นตลอดวัน การเปิดวันด้วยเมตตา คือการเปิดรับพลังงานแห่งความบริสุทธิ์ ตื่นด้วยการกำหนดเป้าหมายกุศล เราต้องถามตนเองว่า วันนี้เราจะใช้ชีวิตที่ได้รับเพิ่มมานี้ไปในทางใด เราจะสร้างกุศลกรรมอะไรให้เกิดขึ้นบ้าง การกำหนดเป้าหมายที่จะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ การตั้งใจจะใส่บาตรในวันนี้ หรือการตั้งใจจะเจริญภาวนาในวันนี้ เป็นการเปลี่ยนบุญเก่าที่ทำให้เราตื่นมา กลายเป็นบุญใหม่ทันที เพื่อเป็นเสบียงในภพหน้า การที่เราได้ตื่นเช้ามาได้นั้น ไม่ได้มีอานิสงส์แค่เพียงการมีชีวิตอยู่ต่อไปเท่านั้น แต่ยังมีอานิสงส์อย่างลึกซึ้งในทางธรรม คือการได้ใช้โอกาสนี้ในการสร้างอาจิณณกรรมที่ดีงามขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ดังที่เราได้ใคร่ครวญกันไปแล้วว่า อาจิณณกรรม หรือกรรมที่ทำจนชิน จะมีกำลังสูงในการส่งผลต่อภพชาติหน้า หากเราตื่นเช้ามาแล้วใช้เวลาในการบำเพ็ญทานอย่างสม่ำเสมอ เช่น การใส่บาตรทุกวัน หรือการแบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้อื่น เรากำลังสร้างอาจิณณกรรมด้านทานบารมี หากเราตื่นเช้ามาแล้วใช้เวลาในการรักษาศีลอย่างเคร่งครัด ไม่ล่วงเกินใครทางกายวาจา เรากำลังสร้างอาจิณณกรรมด้านศีลบารมี และหากเราตื่นเช้ามาแล้วใช้เวลาในการเจริญสติภาวนาทำสมาธิก่อนการทำงาน เรากำลังสร้างอาจิณณกรรมด้านภาวนาบารมี และปัญญาบารมี การสั่งสมบุญเหล่านี้ในทุกเช้า จะทำให้จิตของเราคุ้นชินกับความดีงาม ความผ่องใส และความสงบเย็น เมื่อเราฝึกจิตให้คุ้นเคยกับสภาวะแห่งกุศลอยู่เสมอแล้ว เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิตที่ไม่มีการนัดหมาย จิตดวงสุดท้าย คือมรณาสันนวิถี ก็ย่อมมีแนวโน้มที่จะระลึกถึงกรรมนิมิตที่เป็นกุศล และจะนำพาเราไปสู่สุคติภูมิ โดยไม่ต้องมีความหวาดกลัว หรือความห่วงใยใด ๆ เลย แต่ในทางตรงกันข้าม หากเราตื่นเช้ามาได้ แต่กลับใช้บุญนี้ไปในทางที่ประมาท ใช้เวลาที่มีค่าไปกับการนอนตื่นสาย การเพลิดเพลินในอบายมุข การกล่าววาจาที่หยาบคาย การทำอกุศลกรรมอื่น ๆ นั่นเท่ากับเรากำลังใช้โอกาสทองที่บุญเก่าส่งมาให้เรา ในการสร้างบาปใหม่ หรืออกุศลอาจิณกรรมให้เกิดขึ้น การกระทำที่ประมาทเช่นนี้ ย่อมเป็นการบั่นทอนโอกาสในการพ้นทุกข์ และเป็นการสั่งสมเหตุปัจจัยที่จะนำพาเราไปสู่ทุคติภูมิในภพหน้า เมื่อความตายมาถึงอย่างไม่คาดคิด จิตสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความเศร้าหมอง ความหงุดหงิดและความโลภย่อมเป็นปัจจัยนำเราไปสู่การเกิดในภพภูมิที่ไม่เป็นที่น่าปรารถนา ดังนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลาย ขอให้เราจงเห็นคุณค่าของลมหายใจ ทุกครั้งที่เราหายใจเข้าออก จงเห็นคุณค่าของเวลาทุกนาทีที่เราได้รับเพิ่มมาในวันนี้ ชีวิตของเราคือโอกาสอันประเสริฐในการสร้างทางพ้นทุกข์ และการได้ตื่นเช้ามาได้ คือเครื่องยืนยันว่าบุญเก่ายังคอยอุปถัมภ์เราอยู่ จงใช้บุญที่ได้มาอย่างมีปัญญา จงเป็นผู้ไม่ประมาท จงตื่นตัวและตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิตอยู่เสมอ จงรีบสร้างกุศลให้เต็มเปี่ยม เพื่อว่าเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิตแล้ว ท่านจะสามารถจากไปด้วยความสงบเย็น และมั่นใจในบุญบารมีที่ท่านได้สั่งสมไว้แล้วทุกวัน ตั้งแต่ลืมตาตื่นในยามเช้า จนกระทั่งเข้าสู่การหลับสลายอย่างมีสติ เจริญพร